โคลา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 
โคลาโคลา
นี่สวัสดีค่ะพบกับออมมี่ช่อง AomyDay นะคะ วันนี้เรามาตะลุย 7-eleven ที่อเมริกาค่ะ ดูว่าแตกต่างจากที่ไทยหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ นี่คือ 7-eleven ที่อเมริกานะคะ อย่างแรกก็คือไม่มีหมาหน้าเซเว่นและไม่มีเครื่องชั่งน้ำหนักหน้าเซเว่นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ นี่ข้างในก็เป็นแบบนี้นะคะ มีแบบขายไอติมแล้วก็มีเบียร์ มีเหล้า แต่เราจะมาเอาไอติมนู่นไง ใช่เปล่า นี่มีไอศครีมด้วย นี่นี่นี่อันนี้เราจะมาไอติมฟรีนะคะ นี่แล้วเขาก็มีแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเซเว่นที่นี่ขายทุกอย่างอะเหมือนที่ไทยเลย เดี๋ยวเราพาไปดู มีหมวกด้วย แต่ว่าไม่มีไส้กรอกนะคะมี่ยังไม่เห็นไส้กรอกเลยนี่ก็มีขายซอสนะคะอันนี้อร่อยมากเลยอะ เป็นหัวหอมทอดนะ อันนี้ก็อร่อยนะคะ เอาไว้ใส่นมนะ เป็นช็อกโกแลต แล้วก็มีรสสตรอเบอรี่ด้วยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ออมมี่อยู่อเมริกาแล้วมาเข้า 7-eleven อะปกติไม่เคยเข้าเลย ถึงแม้จะอยู่ใกล้บ้านก็ตาม ขายโค้กทั่วไปนะคะ เป็นน้ำอัดลมทั่วไป แล้วก็มีแผนกกาแฟอันนี้ก็เป็นกาแฟเหมือนกันนะคะ เฮ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะ เป็นช็อกโกแลต เฮ้ยน่าทานมากเลยอ่ะ แต่ว่ามันมีนี่ มันมีรส French vanilla hot chocolate coconut mango white hot chocolate นะคะ แล้วก็คาราเมล fat free ด้วย เป็น fat free vanilla ไม่อ้วนเหรอ เออ ไม่อ้วน เฮ้ย อันนี้น่าทานมากเลย เดี๋ยวไปถามแก๊ปว่าแก๊ปจะกินหรือเปล่า ก็มีที่เติมกาแฟ ก็มีสลัดค่ะ ขายสลัด เฮ้ยมีไส้กรอกด้วย นี่มีไส้กรอกแบบนี้ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ นี่เป็นแบบนี้ แล้วก็มีพิซซ่าด้วย เฮ้ยอันนี้เป็นมิลเชคนะคะ เป็นแก้วสำเร็จ แล้วก็เดี๋ยวเราแกะข้างบนออก แล้วก็มาใส่เครื่อง แล้วมันก็จะ shake ให้ นี่ดีงามมากเลย แล้วก็มีปุ่มให้เลือกด้วยว่าจะเอาแบบว่าแบบปกติแบบข้นๆ อันนี้ก็แบบเหลวๆเฮ้ยดีงามมากเลย ก็มันมีหลายรสมากนะคะ ก็มีสตรอเบอรี่ banana มีช็อกโกแลต แล้วก็มี mango เยอะแยะมากมาย เฮ้ยดีงาม อันนี้ก็เป็นที่เติมน้ำปกตินะคะ แล้วก็มีสมูทตี้ เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะที่ไทย Slurpee นะคะ ก็มีแล้วที่นี่มี cotton candy เลยนะที่ไทยไม่น่าจะมี แล้วก็มี blue raspberry นะคะ แล้วก็เชอร์รี่ช็อกโกแลต แล้วก็มีอะไรอะโคลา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  นี่อันนี้ก็เป็น Slurpee เหมือนกัน Slurpee รส watermelon ด้วย นี่เป็นแบบนี้ ราคาอยู่ตรงนี้นะ เราพาไปตรงนู้นเซเว่นที่อเมริกามีแอปด้วยนะ เขาเรียกว่าเป็นแอป เซเว่น eleven แบบนี้นะคะ ตัวนี้นะ เขาก็จะส่งคูปองส่วนลดต่างๆมาให้ในเซเว่นนะคะ นี่เป็นแบบนี้ และเมื่อกี้AomyDay ไอศครีมฟรีนะคะ เป็นแบบนี้ คือน่าทานมากเลยเราได้ฟรีนะคะ หนึ่งบัตรได้หนึ่งอันนะ แล้วเขาก็มี limit นะคะ ก่อน fourth of July นะคะ นี่เป็นไอติม คือแบบว่าอยากทานมาก ก็โชว์พวกแบบว่าคูปองต่างๆนะคะ แล้วก็เขาให้สแกนบัตรไปบาร์โค้ดแบบนี้นะคะ ก็สแกนเข้าไปตอนจ่ายเงิน เราก็จะได้ฟรีนะคะ เราจะกินแล้วนะ แกะละ เฮ้ย ของฟรีมันดีอ่ะ เราชอบยี่ห้อนี้ด้วยอ่ะ น่าทานไหม เป็นไอศครีมคุกกี้ อืม อร่อย อร่อยมาก อากาศที่นี่ร้อนนะคะ ไอศครีมเลยละลายเร็วแล้ว อร่อยอ่ะ หิวแล้ว เมื่อกี้ลืมย้ำว่าที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ที่นี่นะคะ ไม่มีสัญลักษณ์หมาที่หน้า เซเว่นอีเลฟเว่น และเครื่องชั่งน้ำหนักก็ไม่มี อืม อร่อย ซาลาเปาก็ไม่มี ขนมจีบก็ไม่มี มีแต่ไส้กรอก อร่อยมากเลย เขาเรียกไอศครีมแซนด์วิช เพราะมีไอศครีมตรงกลาง แล้วก็มีคุกกี้ข้างบนเป็นช็อกโกแลตชิพ อืม อร่อย อากาศร้อนกินแล้วแบบนี้มันดีงาม เฮ้ยเย็น โอเค อิ่มแล้วค่ะสำหรับวันนี้จบการพาเที่ยวใน เซเว่น อีเลฟเว่น ที่อเมริกาแล้วนะคะ อย่าลืมติดตาม AomyDay ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่า AomyDay จะพาไปเที่ยวที่ไหนและพาไปชิมของอร่อยๆที่ไหนอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe AomyDay นะคะ คอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะ ว่า ว่าอะไรอะ คอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะคะ ว่าอยากให้ AomyDay ทานมิลเชคที่นี่หรือเปล่านะ AomyDay อยากทานมากเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย